สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนจ้าโสริยาคนทำสวนจ้า ผักจ้าผักปลูกข้าวโพดจ้า ปลูกข้าวโพดมันเหนื่อยพ่อแม่พี่น้องจ้า ดูสภาพเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง จ้าดูสภาพ จ้า คนเฮ็ดงานนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคน มันไม่สวยจ้า จ้า ไม่สวยเลยจ้า พ่อแม่พี่น้อง เนี่ยแหละจ้าคนเฮ็ดงาน จ้า คนเฮ็ดงาน ต้องลงมือทำค่อยรู้จ้า แต่คนพูดมันง่ายจ้าคนพูดง่ายแต่คนทำจ้าคนเฮ็ดจ้ามันไม่ง่ายเหมือนคนพูดเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องเชื่อบอจ้าจ้าดูเลยจ้าดูน้องเลยพ่อแม่พี่น้องจ้าขอโทษทุกท่านนะจ้า